ใครที่ชอบเล่นมือถือนานๆ แล้วมีอาการปวดตา แสบตา น้ำตาไหล คุณอาจจะเป็นโรคตาแห้งแล้วนะคะ
Wow.
แล้วจะทำยังไงดี หนึ่งนาทีนี้เล็กหมอแว่นตามีคำตอบค่ะ โรคตาแห้งเป็นโรคที่พบบ่อยในยุคนี้เลยค่ะ ไม่ว่าเราจะทำงานหรือว่าเรียน เราก็มักจะเจอหน้าจอบ่อยๆ หรือแม้กระทั่งคนที่เล่นเกมหรือเล่นมือถือ จนทำให้เราใช้สายตานานโดยที่เราไม่รู้ตัว ต้องมีอาการปวดตา แสบตา น้ำตาไหลบ้างแหละใช่ไหมคะ ถ้าไม่รีบดูแลปล่อยไว้นานๆ อาจทำให้กระจกตาเป็นแผลถึงขั้นผ่าตัดได้เลยนะคะ วิธีแก้ง่าย ๆนะคะ ถ้าเราเป็นคนเล่นมือถือนานๆ ให้เราเล่นมือถือ สามสิบ นาที แล้วหลับตา หนึ่ง นาทีค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ ให้เราเล่นมือถือ สามสิบ นาที แล้วหลับตา หนึ่ง นาทีค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งให้เราไปซื้อน้ำตาเทียมมาหยอดตา จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ ให้เราหยอดทุกๆ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ได้ความรู้แบบนี้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ